tabongdon channel สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องจอยนะครับ จอยเกมนะครับ จอยเกมคอนโซลอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จอยแต่ละจอยนะครับ สามารถที่จะ connect สำหรับตัวเกมคอนโซลโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาต่อกับโน้ตบุ๊กเราได้นะครับ เพื่อจะเล่นเกมบนโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี ได้นะครับนะครับ ก็วันนี้นะครับมีจอยอยู่ทั้งหมด สี่ จอยด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ สองจอยด้านล่าง จอยตรงนี้อีกนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวแรกกันก่อนนะครับ ก็คือเป็นจอย Xbox สามหกศูนย์ นะครับ Xbox สามหกศูนย์ นะครับ จะมีสองสีนะครับ เป็นสีขาวกับสีดำนะครับ เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูว่า เอ๊ะ ปุ่มมันเป็นไงบ้าง ปุ่มตรงนี้นะครับ เอ่อ ถ้า สามหกศูนย์ นะครับ ปุ่มกดเลยพวกนี้มันจะออกแข็งๆหน่อยนึงนะครับ นะครับ แล้วก็ตัว เอ่อ สติ๊กหมุนลงหมุนล่างอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะแข็งนิดนึง แต่ถามว่าน้ำหนักการจับ ผมว่าเหมาะมือนะครับผมนะครับ และในส่วนของตัวเนี้ยมันเป็นของ สามหกศูนย์ นะครับ Xbox สามหกศูนย์ ถ้าเราจะมาต่อกับโน้ตบุ๊กเว็บ เราจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ ต้องสั่งซื้อตัวนี้เพิ่มเติมนะครับ Xbox สามหกศูนย์ มันปล่อยสัญญาณเป็นตัว Wireless นะครับ ตัวนี้นะครับ ทุกคนจะต้องไปซื้อตัวนี้เพิ่มนะครับ ตัว พี ซี Wireless Gaming นะครับ ตัว Receiver ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ซื้อประมาณร้อยกว่าบาท สองร้อย นะครับ แล้วก็ สามร้อย แล้วแต่ร้านจะขายนะครับ ตรงนี้ถ้าทุกคนไม่มีชุดนี้นะครับ ก็จะต่อกับ พี ซี เล่นไม่ได้นะครับ ถ้ามีอันนี้อันเดียวทุกคนก็ต้องไปเล่นกับคอนโซลตรง Xbox สามหกศูนย์ นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องซื้อมาด้วยเนาะ แล้วก็การต่อนะครับ การต่อแว็บนะครับ ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ตรงนี้โน้ตบุ๊กลงเป็น Windows สิบ นะครับ ต่อนี่ก็คือง่ายๆเลยครับ แล้วก็เสียบตัว receiver นะครับ ใช้พอร์ต ยู เอส บี นะครับ เสียบเข้าไปที่โน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็เอ่อเข้าไปเซตค่านะครับ ที่ตัว Manage นะครับ ของตัว Driver นะครับ เท่านี้นะครับ ทุกคนก็จะสามารถเล่น Xbox สามหกศูนย์ กับโน้ตบุ๊กได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อาจจะยุ่งยากนะครับสำหรับคนที่ในการเซตค่าตั้งค่านะครับ ตรงนี้เราก็มีจอยตัวอื่นมาแนะนำอีกนะครับ แต่ถามว่าตรงนี้จับถนัดมือมากเลยนะครับ ผมก็เล่นตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวนะครับ ที่ ง่ายเลยง่ายสุดๆ ก็คือตัวนี้ครับ Xbox One นะครับ เป็น Gen สาม นะครับ Xbox One เนี่ยผมซื้อเป็นเซตตัว controller เป็นตัว Wireless ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะแถมมาทั้งชุดเลยนะครับ ชุดเซตนี้ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ แล้วแต่ใครจะซื้อได้นะครับ ตรงนี้สั่งเป็นสีดำมานะครับ ถามว่า feel อารมณ์ปุ่มกดตรงเนี้ย ตรง ปุ่ม A B X Y เนี่ย อารมณ์มันจะนุ่มกว่า สามหกศูนย์ นะครับ แล้วก็การจับใช่ไหมครับ การจับผมว่าถ้าถ้าความรู้สึกของผมนะสองรุ่นนี้ พอๆกันครับ นะครับ การจับนะครับ ก็ปุ่ม control อะไรพวกนี้คล้ายกันมากเลยเห็นไหมครับทุกคน นะครับ ฟังก์ชันตรงนี้เนาะ ตัว X เหมือนกัน Xbox อะไรพวกนี้ แล้วก็ลังถ่าน ใส่ถ่านคล้ายๆกันนะครับ แต่ตัวนี้ มันจะมีอยู่ว่า เราจะสะดวกไงครับ เวลา Connect กับ พี ซี นะครับ หรือว่าเล่นกับเครื่อง Xbox One เนี่ย โอ้ สบายเลยนะแต่ตัวนี้ผมซื้อเป็น combo ชุดนี้มา อันนี้แพ็กเกจเขานะครับ เป็นชุดนี้นะครับ ครับผม ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ออกมานานแล้วนะครับ Gen สี่ ไม่ออกมาสักทีนะครับ ก็ซื้อมาซื้อซื้อมาสองครั้งแล้ว ครั้งที่หนึ่งซื้อมา เอ่อ ตอนนั้นก็ไม่ค่อยได้เล่น พี ซี เลยขายไป ผมซื้อตัดสินใจซื้ออีกครั้งหนึ่งอยากได้ นะครับ ก็อันนี้เขาแถม ซีโคนให้ด้วยนะครับ เวลาต่อนะครับกับโน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่า พี ซี หรือว่า พี ซี นะครับ พูดถึงโน้ตบุ๊กก่อนเนาะ โน้ตบุ๊กเนี่ยต้องลงเป็น Windows สิบ นะครับ แล้วก็เปิดบลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธเสร็จนะครับ ก็ Connect แล้วก็ pair ได้เลย ง่ายมาก สะดวกมากนะครับ โอ้โห สุดๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับใช้สำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ เสียบหลังเคส พี ซี นะครับ ตัวคอมที่ไม่มีตัวบลูทูธนะครับ ให้ใช้ตัวนี้นะครับ Connect กับ จอย Xbox One Gen สาม นะครับ ข้อดีนะครับก็คือว่า Connect ง่าย Driver มันโหลดแป๊บเดียวง่ายๆมากเลยครับผม แค่ ยังไงครับ แค่เลือกตัว Windows สิบ นะครับ เข้ามาเนี่ยนะครับ ก็ เข้าไปที่ ตัว Control Panel อะครับ เข้าไปที่ Setting ปุ๊บ นี่ครับ แล้วก็เปิด Device Bluetooth นะครับ เท่านี้เอง แล้วก็กดเครื่องหมายบวกปั๊บ อันนี้เราใช้บลูทูธของโน้ตบุ๊ก เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปใส่ถ่านแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว connect ให้ดู ใช้ถ่านสองก้อน นี่ถ่านชาร์จครับ ถามว่า Connect ง่ายไหมง่ายเลยครับ สะดวกด้วยแหละ แป๊บนี่นะครับ ใช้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 ถ่านสองก้อนนะครับ ใส่เข้าไปด้านหลัง ปึ๊บ กดเปิด แล้วเราก็มา pair ตรงนี้เลยครับแพรมาที่ตรงนี้ปึ๊บ เจอไหมอันนี้นี่ครับ Xbox Input ปึ๊บ กดปั๊บกำลัง Connect แค่นี้เอง ง่ายไหมครับ pair เรียบร้อยแล้ว ถามว่า เอ๊ะ pair จริงหรือเปล่า นี่เลยปุ๊บ test ให้ test อะครับ ให้ test เปิดตัวนี้เลย แบบไม่ได้มี card ไม่มีการ์ด capture ครับ ลูกทุ่งหน่อยหนึ่ง นี่เนาะ เปิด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 นี่ Xbox One Connect Pair แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ย เร็วๆหน่อย เอาอืมอีกนิดเดียว นี่เราพูดไปสองรุ่นเองนะ ยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะบอกเอ่อว่า เอ๊ะ เวลาเราจับแล้วเป็นยังไงนะครับ ผ่านมาสองรุ่นแล้ว นี่ครับ น้ำหนัก ผมว่า แล้วแต่คนชอบนะครับ ถามว่าถามว่า เอ่อ ราคาตัว สามหกศูนย์ นะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ไม่ น่าจะอยู่ไม่กี่บาทนะครับ ห้าหกร้อย เจ็ดร้อย บาท แค่นั้นนะครับ แต่ต้องซื้อตัว receiver มาอีกร้อยกว่าบาทนะครับผม เว้ย ลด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 นี่กดเชอะเชอะเอ้ย เห็นไหม เลื่อนได้เรียบร้อย เห็นไหมครับ Connect ง่ายมาก ถ้าใครอยากง่ายสะดวกนะ ตัวนี้สบายนะครับ ครับผม อ่ะงั้นต่อมานะครับ โอ้ยแวบ ตัวนี้เสร็จแล้ว ต่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวนี้ครับ เห็นสีน้ำเงินสีแดงตัวนี้อะไรครับ ตัวนี้เป็นของ Nintendo ครับ ก็คือตัวนี้เป็นจอยที่เอ่อ connect กับ Nintendo Switch ก็เล่นได้เลยนะครับ ทางบลูทูธของ Nintendo Switch นะครับ แต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยสามารถที่จะมาเชื่อมต่อกับ พี ซี ของเราได้นะ โน้ตบุ๊กตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็เล่นได้เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยผมตัวนี้นะครับ ราคานะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าบาท สี่ร้อย ห้าร้อย บาท แล้วแต่ร้านที่จะซื้อนะครับ เอ่อ ถามว่า feel อารมณ์วัสดุจับมาใช่ไหมครับ ผมว่า เอ่อ วัสดุสู้ Xbox ไม่ได้ ราคามันก็ต่างกันเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ปุ่มกดใช่ไหมครับ ปุ่มกดตัวเนี้ย กดคล้ายๆ แข็งๆกับคล้ายๆกับตัว Xbox สามหกศูนย์ เลยครับ นะครับ แต่ลำตัวเขาจะจะเล็กกว่านะครับ เห็นไหมครับ ถามว่าน้ำหนักใช่ไหมครับ น้ำหนักตัวนี้เบากว่านะครับ ตัวนี้นะครับ เอ่อ รหัสเขาเขาจะชื่อ เอ็น เอส แอล อะครับ นะครับ ตัวนี้ทุกคนลองไปค้นหาดูได้นะครับ ราคาแบบประหยัดกระเป๋ามากเลยนะครับ ตัวนี้แวบนะครับ ก็น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็สายต่อสายชาร์จนะครับ เป็น Type C นะครับ เขาก็จะแถมมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนการ pair นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคย pair แล้ว อันนี้บอกไว้ก่อนว่า pair ยากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมา pair กันนะครับ เดี๋ยวปลด Xbox สามหกศูนย์ กัน เดี๋ยวเรามา pair ตัวนี้นะครับ ตัว S ตัว เอ็น เอส แอล นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปที่โน้ตบุ๊กเนาะ เข้าไปที่ Setting แวบแล้วก็ไป Device ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ Bluetooth เนาะเปิดไป Add เหมือนกัน เปิด เปิด เปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงตัว H ไฟเขาก็จะพริบ ก็เปิดแว็บ วันนี้จะ pair ง่ายไหม อ้าว ขึ้นมาเลย pair ง่าย นี่เห็นไหมทุกคน Pro Controller กดแป๊บ แพ้เรียบร้อย โอ้ย วันนี้ วัน วันนี้ วันนี้แพ้ให้ วันนี้แพ้ให้ทุกคนดูทำไมแพ้ง่ายง่าย เอ๊ะ แพ้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาดูนี่ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในเกมว่า เอ๊ะ มันบังคับได้หรือเปล่า เนาะ ว่ามันแพ้เป็นไงมั่ง เอ๊ะ เอ๊ะ หรือแบตหมด เอ้า ยังกระพริบอยู่ มา เข้าเกมก่อน ดู ยังกระพริบอยู่นะ ก็ถามว่าจับถนัดมือไหม ผมเป็นคนมือเล็กมันก็ถนัดนะครับ จาก สามหกศูนย์ กับตัวนี้ ตัวนี้ก็สะดวกดีนะ ราคาประหยัดด้วย เล่นกับ Nintendo Switch ก็ได้นะครับ เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่ง เฮ้ย ป๊อป นี่เห็นไหม พอเวลาผมแพ้แล้วตัวเนี้ย บางทีมันก็แพ้ อืม อืม เนี่ย มันติดตรง มันจะแพ้ยากหน่อยนึงว่าแล้วเชียว แพ้ แพ้ยากจริงๆ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปแพ้ใหม่ดู ดูนะครับว่า เขาจะแพ้ยากไหม กับ โน้ตบุ๊ก Windows สิบ เนาะ ทุกคนจะได้ตัดสินใจดูนะครับว่า เอ๊ะ เราจะซื้อตัวไหนดีเมื่อกี้ก็ขึ้นปุ๊บเลยนะ ตอนนี้เงียบไปแล้ว เอ๊ะ หรือว่าเราเลือกผิด อันนี้เหรอ เมื่อกี้เลือกอันแรกนะครับ ตอนนี้เลือกอันที่สาม อืม ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็น Xbox ผม รีมูฟ ไปก่อนดีกว่า พอ อันนี้ก็ลำโพง รีมูฟ ไว้ก่อน แพ้เยอะเหลือเกิน แป๊บ เปิดปิดบลูทูธ ปึ๊บ อืม แบตหมดเหรอ ผมไม่ได้ชาร์จแบต เอ้ย ไม่แน่นะ เราชาร์จแบตหรือเปล่า เอ้า ไม่ขึ้น แพ้ยากนะ อันนั้นไม่ได้ อื้อหือ ถ้าทางจะไม่ได้โชว์ตัวนี้แล้วนะเนี่ย แพ้ยาก เอ้ย นี่มันแพ้ไม่ได้เลย โอ้ เอ้ย โปรดแพ้ได้หน่อยครับ ทุกคนครับ วันนี้แพ้นี้ไม่ได้นะครับ อันนี้แพ้ยากจริงๆ ถ้าไงลองพิจารณาดูนะครับ จอยทั้งสามยี่ห้อนี้นะครับ ว่า จะเลือกใช้ตัวไหนนะครับ ครับผม วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่ชมคลิปนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ อันนี้แพ้ยากจริงๆนะเนี่ย ถ้าแพ้ง่ายๆ เดี๋ยว เดี๋ยวจะแพ้ให้ดูใหม่เนาะ นะครับ